คุณผู้ชมครับ ไทยมุงวันนี้คุณชายกับคุณปุ๊กมีภารกิจจะต้องไปเยี่ยมผู้ร่วมรายการที่จังหวัดนครปฐมทั้งสองท่านเลยถือโอกาสกราบพระปฐมเจดีย์เพื่อเป็นสิริมงคล ซึ่งในช่วงนี้กำลังมีงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์อยู่พอดีเลยครับ
ถึงแล้วครับคุณปุ๊กครับโอ้โหต้นไม้เยอะเลย้เชิญครับ
มาถึงแล วค่ะ ร่มเชียว
โอ้โหต้นไม้เยอะเลยนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราได้ไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เพื่อเป็นสิริมงคลครับวันนี้คนเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ จิตใจก็แจ่มใสขึ้นนะคะใช่เลย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านของแขกรับเชิญครับว่ากันว่าบ้านหลังนี้นั้นเป็นบ้านที่มีความรักความอบอุ่นมากมายเลยครับ
ค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านนะคะมาพบกับความอบอุ่นภายในครอบครัวของคนสามวัยด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณยายคุณลูกแล้วก็คุณแม่ค่ะการเลี้ยงดูของเขานะคะจะมีวิธีการอย่างไรจะมีการอบรมบ่มนิสัยลูกอย่างไรให้มีความดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับปุ๊กครับ สวัสดีครับแม่อุ๋ยน้องกระปูนครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
น้องบุญคะ
ครับ
น้องกระบู
น้ามาแล้วลูก
น
ไม่ไหว
อ่ากำลังเล่นอยู่เลยนะคะตอนนี้
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
อ่ากำลังจะไปพาไปดูต้นไม้ค่ะตัดผักแล้วก็
ครับ
พาเขาดูพวกปลาพวกอะไรไปเรื่อย
ที่บ้านนี้ต้นไม้เยอะมากครับ
ค่ะต้นไม้ยังร่มรื่นด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับคุณแม่อุ๋ยครับวริยวันสามเพชรเจริญครับ
ส่วนน้องตัวเล็กนี้นะคะน้องกระบูนค่ะเด็กหญิงบุญญาชัยชนะนั่นเองค่ะ
ๆอ่า
เอ้ย
วันนี้ทั้งสองคนจะทำอาหารมื้อพิเศษครับแม่อุ๋ยครับวันนี้จะ
ค่ะ
ทำอะไรให้ลูกทานเป็นพิเศษครับ
อ่าน้องบุญบอกคุณน้าได้ไหมคะ
ทำอะไรคะ
มีใบไม้สีม่วง
อ๋อมีใบไม้สีม่วงด้วย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบุญทำอะไร
หัวตะเค้ก
อะไรนะอ่
ทำอะไร
แล้
า
คะ
วจะทำอะไรครับ
เกี๊ยว
ทำเกี๊ยว
เดี๋ยว
อร่อยหรือเปล่า
อร่อย
อร่อยค่ะ
จริงเหรอจริงหรือ
แต่
อืม
เปล่า
แต่ต้องไปเก็บผักก่อนใช่ไหม
อ่า
อ่างั้นเราไปกันนะครับ
ไปไปเลยดีกว่าไปเลย
ค่ะ
เชิญครับแม่อุ๋ยครับ
ค่ะ
ไปจุงสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับโอ้
จุงน้าไป
ค่ะ
ไปไปทุกคนนะครับ
จุงน้าไป ค่ะไป
อ่าไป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 ดูซิว่าไหนขอดูหน่อยซิว่าต้น
ทางนี้
watercress มันเป็นยังไงนะ
โอ้โหมีต้น
มันยังไม่ มันยังไม่แก่เลยอ่ะ
อืม
แล้วถ้าแก่กินได้ไหมลูก
ไม่ได้ โตโตมาหน่อยนึงแล้วก็มันก็ยังไม่สุกเลย
อันนี้ต้นอะไรลูก
อืมอันนี้ต้นอะไรคะ
ต้นอะไร
ต้นอะไรคะ
เนี่ย
ข้าว
ผักตัดไหม
ต้นข้าว
ข้าว
ตัดเลยมา
โอ
ตัดให้ดูหน่อ้ยตัดให้ดูหน่อยทำ
อ่ะทำยังไงเนาะ
ตัดให้น้าหน่อย
ยังไงนะ
ทำยังไงเนาะ
ค่ะ ตัดตรงปลายลูก
มีต้นข้าวด้วย
เอ
เลยอ่ะให้น้า
นะ
อชำนาญจริงๆเลย
คนไหน ให้น้าคนไหน
เอาเก็บไว้ก่อนต้องเก็บไว้ก่อนเอ๊ะแล้ว
อ๋อน้องบุญเก็บไว้ก่อน
อ่า
เมื่อกี้นี้เราบอกว่าเราจะมาเก็บผักอะไรนะไปทำเกี๊ยวเนี่ย
วออะไรอ่
ไม่ใช่แค่
เอ๊ะแล้วมันอยู่ตรงไหน
า
สองสีเลยไหม
เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทางโน้น
อ้าวงั้นเราไปเก็บกันเลย
หนู เข้านี้เลยค่ะ
ทำไมครับ
อ๋อต้องข้ามไปใช่ไหม
เปิด
เราต้อง
คะข้ามไปเลยนะ
ข้ามข้ามเลยใช่ไหมครับอ่า
ระวังรถนิดนึงนะคะ
อ๋อจะมีรถคันไฟใช่ไหมคะด้าน
มา
เรา
ใน
มีค่ะ
ใส่เด็กเล็กของหนู
มา เด็ก
ไปอุ้มอุ้ม
อ๋อคุณน้ารับหน่อยค่ะ
อุ้มอุ้ม
ๆอ่าคร
กิโลนะคะ
จ้าไหนนะ watercress ของเราอยู่ตรงไหนเนาะ
คะ watercress ที่ไหนคะ
อ่าคุณแม่พาไป
ค่ะไปที่ทางนี้ค่ะ
ไหนอ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
นี่เอง
เอาสีเขียวก่อนนะลูก
นี
ว่าจะเคสสีเขีย
่
ไหนสีเขียว
วสีเขียวกระจีเลย
เอาเยอะไหมเอาเยอะไหมคะ
เยอะ
อ่าช่วย
คุณน้ากินไหมคะ
กินค่ะ
อ่างั้นตัดเลยค่ะ
ตัดยังไงเนาะ
ไอ้ต้นนี้มันปลูก มันปลูกไม่ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะแต่ว่าอันนี้เขาเป็นไม้ทนร่มนะคะ
เฮ้ยหอยหอยแม่หนูเห็นหอย
อ้าวมี
อ
ด้วย
หอยด้วย
ื
เอาไปไหม
ม
เอาไป
เอาไป
โอ้
อันนี้ที่มันที่ปลูกนี่คือก็น้องกระบุญก็มาช่วยด้วยตลอดใช่ไหมคะ
เขาก็จะมาดูนะคะเขาก็เวลาเก็บเขาก็จะมาช่วยเอากระป๋องกันมาไงค่ะ
อืม
ค่ะอ่
ครับ
แล้วก็
า
เอ๊ะทำไม
เอาไปทำกับข้าวให้เขากิน
ทำไมแม่อุ๋ยเลือกปลูก watercress ให้ลูกครับ
เพราะว่าในสวนเนี่ยมันมีต้นมะม่วงแล้วมันจะร่มนะคะถ้าปลูกผักอื่นเขา
ครับ
อืม
จะไม่ค่อยโต
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ watercress เนี่ยเคยอ่านว่าเขาทนร่มแล้วเขาก็ ค่อนข้างจะมีประโยชน์เยอะนะคะ
ครับ
ค่ะอืม
ธาตุเหล็กอะไรเทียบเท่าตำลึงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยอยากจะให้น้องเขากินด้วย
เขากิน watercress ตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่ปลูกนี่ประมาณสองขวบนะคะ
โอ้โ
เออ
อันนี้มาอันนี้
ห
แล้วน้องน้องกระบวนกินผักอะไรได้อีกไหมคะ
เนี่ย
ทุกคนชอบกินผักอะไรเอาเอาพุ่มๆนี่ลูก
ชอบกินผักอะไรคะ
ว่าจะเคส
เหรอแล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
watercress
แครอทกินไหมคะ
แครอทกินหรือเปล่า
อืม
แครอทกินป่ะคะ
โอ้โหตัดได้เยอะเลย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาแตกออกมาเรื่อยๆ
อ๋อคุณแม่คะแล้วนอกจากไอ้เจ้าต้น
ครับ
watercress เนี่ยมีต้นอย่างอื่นอีกไหมคะ
ค่ะช่วงก่อนหน้านี้จะมีพวกคะน้านะคะ
อ๋อคะน้า
อืม
คะน้าแล้วก็เป็นผักบุ้งจีนผัก
ผักกินได้นะ
ครับ
ชีลาว
อืม
นะคะแล้วแต่ว่าเออจะเก็บออกมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะลงใหม่นะคะช่วงเปิดเทอม
ค่ะ อ๋อ
นี่มีดอกด้วย
อุ๊ย
มีดอกด้วยสวยงามเลยนะครับ
เออ
ค่ะให้ทุกคนดูฮ่าดอกมัน
ส่วนใหญ่
อืมดอกสีอะไรคะลูก
นี่ไงดอกมัน
สีอะไรคะสีขาวส่วนใหญ่การดูแลคือจะดูแลไงคะคุณแม่
สีขาวค่ะ ก็จะออกมาพรวนดินนะคะแล้วก็ใช้น้ำ
คุณแม่ก็มาลดกันเอง